พุทธวจนะ หมวดธรรม เปิดธรรมที่ถูกปิด ชุดอนาคามี ชื่อของอริยบุคคลนัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย บุคคลแปดจำพวกนี้ ย่อมเป็นผู้ควรแก่ของคำนับ ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า แปดจำพวกเป็นอย่างไร คือ 1. โสดาบัน 2. ผู้ปฏิบัติเพื่อกระทำให้แจ้ง ซึ่งโสดาปัตติผล 3. สกทาคามี 4. ผู้ปฏิบัติเพื่อกระทำให้แจ้ง ซึ่งสกทาคามิผล 5. อนาคามี 6. ผู้ปฏิบัติเพื่อกระทำให้แจ้ง ซึ่งอนาคามิผล 7. อรหันต์ 8. ผู้ปฏิบัติเพื่ออรหัตตผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลแปดจำพวกนี้แล เป็นผู้ควรแก่ของคำนับ ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ผู้ปฏิบัติแล้วสี่จำพวก และผู้ตั้งอยู่ในผลแล้วสี่จำพวก นี้แหละ สงฆ์เป็นคนตรง เป็นผู้ตั้งมั่นแล้วในปัญญาและศีล ย่อมกระทำให้เกิดบุญอื่น เนื่องด้วยอุปาธิแก่มนุษย์ทั้งหลาย ผู้มีความต้องการด้วยบุญ การกระทำการบูชาอยู่ ทานที่ให้แล้วในสงฆ์จึงมีผลมาก